โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาทำความรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์ นะครับผมที่ผมทำนะฮะเฮลิคอปเตอร์ มีหลายรูปแบบ หลายทรงนะฮะแต่หลักการเดียวกัน มันเป็นยังไงบ้าง ทำไมเฮลิคอปเตอร์ของผม ที่ทำเนี่ยราคาค่อนข้างสูง มันสูงเพราะอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า เพราะอะไรราคามันถึงแพงคอปเตอร์พวกนี้หลักการทำงานเหมือนเฮลิคอปเตอร์จริงๆเข้ามาดูใกล้ลูก นะหลักการทำงานมันเหมือนกับเฮลิคอปเตอร์จริงๆนะครับผมนะ แล้วก็ชิ้นงานวัสดุนะครับผมแตกต่างกับที่ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่เคยเห็นนะครับผมกับงานประมูลงานอะไรพวกเนี้ยนะตาม ตลาด ทั่วไปตามร้านขายทั่วไปนะมันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับผม ชิ้นงานเนื้องานจะคนละอย่างกันคนละเกรดกันเลยนะฮะไอ้พวกนั้นบินสู้ลมไม่ได้หรอกครับโดนลมหน่อยเดี๋ยวก็ปลิวไปแล้วพังก็โยนทิ้งอะไรไม่มีขายนะประมาณนั้นอันนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ประเภท6 Channel เขาเรียกว่า6 Channel มาตรฐาน6 Channel มาตรฐานมันมีแบบ กึ่งมาตรฐานก็มาตรฐานด้วย นะครับผม นะไอ้พวกที่มันกึ่งๆก็คือเป็นของเล่น toy 6 Channel ก็คือ เป็นลำเล็กๆเป็นฮอ flyby ลำเล็กๆอะไรเงี้ยก็บินเล่นได้ก็บินได้ดีระดับหนึ่งแต่พอถึงจุดหนึ่งมันรวนแล้วก็พัง อะไหล่ก็มีขายบ้างไม่มีขายบ้างพอผ่านมาหลายๆปีก็ไม่มีอะไหล่ขายก็จะเป็นรุ่นใหม่ๆประมาณนั้นอันนั้นก็คือกึ่งมาตรฐานแต่พวกนี้จะเป็น6 Channel มาตรฐานเลยก็คือ มันถ้าทำจบแล้วมันค่อนข้างจะถาวร มันจะเล่นได้แบบยาวเลยนะฮะ นะครับผมเล่นได้ยาวทนมากๆมอเตอร์ speed ไม่มีพัง servo ไม่พังนะครับเล่นยาวเลยแล้วงานสวยตัวนี้เป็น Apache นะครับผม AH64 Apache ตัวนี้เป็นไซส์600นะครับผมไซส์600นะดูหัวท้ายนะฮะอันนี้ก็คือรถยนต์นะครับผมก็จะยาวประมาณนี้นะครับผมลำใหญ่มากนะครับผมนะฮะ ใครเห็นก็ต้องร้องอูหู <laughs> อูหูเลยนะครับผม นะครับผม ก็หลักการทำงานเห็นไหมครับเวลา main blade หมุนใบพัดหางก็หมุนเห็นไหมฮะ คือมัน จะเป็นเพลาแล้วก็ ดอกจอกนะครับผมนะฮะ ข้องอ ขึ้นไปนะครับผมเวลาคอปเตอร์ เราบินเนี่ย องศาใบพัดก็สั่งเปิดขึ้นสั่งปิดเดี๋ยวผมจะ ทำการ เสียบ แบตเตอรี่ให้ชมนะฮะว่ามันทำงานยังไงเบื้องต้นคร่าวๆนะครับผมกับมือใหม่อยากจะรู้จัก เฮลิคอปเตอร์6 Channel มาตรฐานหรือพวกสเกลพวกเนี้ยนะครับผม นะคือ ที่มันแพงถามว่าทำไมมันแพงอันนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับพวกผู้โรงงานผลิตนะครับผมคือเขามีต้นทุนที่ ราคามันสูงนะครับผมเองเป็นช่างซ่อมหรือเป็นพ่อค้าเนี่ยผมบอกตรงเลยว่ากำไรน้อยมาก ของเล่นกำไรน้อยมากๆนะครับผม นะน้อยมากๆคือ พอผมบอกได้เลยว่าผมแค่พอได้อยู่ได้กินเอาแค่นี้ดีกว่านะฮะพอจะเข้าใจนะถ้าผมได้กำไรเยอะรถผมคงไม่ใช่รุ่นนี้แล้วล่ะครับนะฮะลำเนี่ยถ้าประกอบใหม่ๆนะครับลำเนี่ยมีราคาถึง 7-8 หมื่นบาท นะครับผม 7-8 หมื่นบาทเลยนะฮะ กำไร น้อยมาก นะฮะกำไรบอกได้เลยว่าแค่ 2-3 พันแค่นั้นแหละ ยังเก่งเลยนะฮะเพราะว่าต้นทุนมันสูงนะครับผมต้นทุนมันสูงสูงมากๆนะคือคอปเตอร์พวกเนี้ยมันจะไม่ได้มาเป็นลำ มันจะมาแค่เปลือก นะครับผมไอ้นี่ก็ต้องซื้อแยกเนี่ยชุด rotor head ซื้อแยกชุด blade หางก็ซื้อแยกรีโมทคอนโทรลก็ต้องซื้อแยกจะเอารุ่นไหนเอาแบบไหนแบตเตอรี่ก็เหมือนกันนะครับผมทุกอย่างซื้อแยกหมดเลยมันไม่ใช่ว่าสำเร็จรูป ในกล่อง เอามาวางแล้วบินเลยไม่ใช่นะพวกนี้จะไม่ใช่นะครับผม ตัวดึงเลี้ยวต่างๆก็ซื้อมอเตอร์ก็ซื้อ speed ทุกอย่างซื้อแยกหมดเลยคือมันอยู่ที่คนประกอบว่า จะเลือกอะไรใส่เข้าไปข้างในนี้ ใส่เข้าไปในลำเนี่ยทำให้มันบินได้ดีๆจะเลือกใช้ ประเภทอะไร servo มอเตอร์ speed ใช้ของยี่ห้อไหน แรงยกเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ศึกษานะครับผม วัดน้ำหนักสเกลหนักกี่กิโล head 4 blade ความยาว main blade เท่าไหร่กี่มิล หางเท่าไหร่ นะครับ มาคำนวณแล้วเราก็มาเลือกชุดไฟ ให้มันใช้งานได้จริงแค่นั้นเองนะครับราคามันก็ตามนั้นนะฮะทีนี้ อยากจะทราบเรื่องราคาก็ ลองดูใน YouTube ใน Google นะฮะ search หาครับร้านที่ขายเกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์จะ พอจะรู้เลยว่าโอ้มันแพงจริงๆนะอะไหล่มันแพงนะครับผมคือมันไม่ได้แพงค่าช่างไม่แพงนะครับผมบอกเลยว่าผมค่าช่างมันไม่ได้แพงนะเดี๋ยวมาดูหลักการทำงานนะครับผม รู้สึกว่าเก็บกดเหลือเกิน <laughs> คือหลายๆท่านน่ะโทรมาถามบอกโอ้โหทำไมแพงจังราคาขนาดนี้ ซื้อมอไซค์ซื้อรถยนต์ขี่ได้เลยบอก <laughs> ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันบางทีเราก็ไม่กล้าพูดนะ คือ มือใหม่ไม่รู้ก็เป็นเรื่องปกตินะฮะ ก็จะตกใจว่ามันแพงนะฮะเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าได้เล่น แล้วแบบรู้สึกว่ามันเริ่มเข้าเส้นแล้วอยากเล่นอะไรที่แบบเฮ้ยมันดีกว่านี้ มันทำงานได้ดีกว่านี้มันทนได้ดีกว่านี้แล้วมันเล่นสู้ลมได้ดีกว่านี้ คุณภาพเนื้องานอยากได้แบบดีกว่านี้มันก็จะ up ที่เนี่ยก็จะเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงแพงนะก็คือเข้ามาสู่ วงการ RC ประมาณนั้นนะครับผมแรกๆก็จะซื้อไอ้กล่องๆมาบินกันหรอกลำละพัน 2,000 3,000นะลำเล็กๆก็มีลำใหญ่ก็มีใหญ่แต่ลำก็มีแต่บินไม่สู้ลมเยอะแยะนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะ เปิดหน้ากากให้ชม ภาษาบ้านๆเลยนะเปิดหน้ากากแล้วกัน เปิด cockpit นะครับผมห้องนักบินนะฮะ อ๋อเปิดผิด ตอนนี้ก็คือ เขาจะใช้น็อตขันนะครับเพราะว่า เป็นสเกล อายุค่อนข้างจะนานนะลำนี้นะฮะก็คือ เก่ามากนะครับผม แต่อยากจะเล่นผมก็อัพให้เห็นไหมมันมีอะไหล่ขาย คือมันสามารถที่จะไปต่อได้ อะไรเสียแล้วก็ซื้อเปลี่ยน modify ได้นะครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผม เนี่ยเก่ามากนะครับผมก็จะลำบากนิดนึงกับรุ่นนี้นะฮะแต่รุ่นใหม่ๆมาก็จะไม่ใช่แบบนี้นะก็จะเป็นแบบฝาครอบชิ้นเดียวเลยยกออกมันก็ยกทั้งแผงเลยอะไรประมาณนั้นเขาจะยกออกทั้งแผงได้เลย นะครับเดี๋ยวมาดูหลักการทำงานของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะครับ คล้ายๆ หลักการเดียวกับของจริงนะตัวนี้เป็นแบต เลี้ยง receive แบตเลี้ยง servo servo คืออะไร servo คือตัวที่ดึงเลี้ยวทำให้องศาใบพัดเปิดให้ปิดให้เลี้ยวให้หันก็ไอ้ง่ายๆก็คือเลี้ยงระบบไฟ ทั้งลำนะครับก็คือใช้แบตก้อนนี้ นะครับผมบินประมาณ2 flight ก็ชาร์จหรือชัวร์ flight หนึ่งก็ชาร์จเลย flight หนึ่งก็ชาร์จเลยแต่ประมาณ2 flight อะสบายๆนะครับแบตตัวนี้ คือ แบตที่ ไปทำให้ใบพัดหมุนมอเตอร์หมุน นะครับจะใช้2ก้อน ก้อนละ 22.2 โวลต์หรือไฟเต็มแล้วจะอยู่ที่ 25.0 โวลต์ 2 ก้อนมัดรวมกันต่ออนุกรมได้ 50 โวลต์คอปเตอร์ลำหนึ่งใช้ไฟ 50 โวลต์ทำการบิน <laughs> ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับกับไฟ 50 โวลต์ของเล่นอะไรเนี่ยใช้ไฟ 50 โวลต์บินโอ้โหนะฮะก็อันนี้ก็จะวางไว้ประมาณนี้แนวนี้เลย นะครับผม นะฮะ ก็ถ้าจะให้มันดูสวยงามก็ปูฟองน้ำแล้วก็เก็บงานอะไรเงี้ยให้มันสวยๆแต่ว่าอันนี้ผมก็จะประมาณนี้ให้ละกันแล้วก็พี่ลูกค้าไป ปรับแต่งเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ความสวยความงามอะไรประมาณนั้นรีโมทนะครับผมตัวนี้รีโมท 18MZ เฉพาะรีโมทนี้ก็หลายหมื่นนะตัวนี้ <laughs> รีโมททำไมถึงแพงนะก็คือ สัญญาณคลื่นคุณภาพการ control เนี่ยความละเอียด การส่งสัญญาณคลื่นได้แม่นยำนะพอมอเตอร์มันหมุนเนี่ยมอเตอร์มันหมุนมันจะมีพลังสนามแม่เหล็กนะฮะมันจะกวนคลื่นสัญญาณนะรีโมทที่มีราคาสูงก็จะ กรองคลื่นกรองสัญญาณได้ดีนะครับผมนะตัวนี้เล่นไปถึงเครื่องบินประเภทเจ็ตได้เลยนะเครื่องยนต์เจ็ตอะไรพวกเนี้ย นะ 18MZ นะครับผมนะตัวนี้ก็น่าจะมี 20,000 up นะฮะ ตัวนี้เป็นจอ touch screen นะครับผมนี่ ไหนๆแล้วผมก็จะเปิดให้ชมเบื้องต้น ก็จะมีถ่ายรูปนะฮะนี่ถ่ายรูปอาบาเช่เขานี่ นะถ่ายรูปนี่เห็นไหมถ่ายรูปคอปเตอร์นี่เขามีกล้องด้านหลังนะ จะเล่นลำไหนก็ถ่ายรูปชึบแล้วก็ save ไว้เป็นลำนี้รีโมทตัวเดียวเล่นได้หลายๆลำนะฮะกับเฮลิคอปเตอร์มาตรฐาน แล้วก็เครื่องบินรีโมทตัวเดียวเล่นได้อยากเล่นโดรนก็เล่นได้มันเล่นได้หมดนะฮะ เพียงแค่ว่ามีรีโมทแล้วก็ต้องมี receiver อีกตัวหนึ่งตัวน้อยๆฮะ แล้วก็ทำการ setup นะพวก setup การตั้งค่าต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นระบบสัมผัส เนี่ยอันนี้เลือกลำ model set เนี่ยโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะแต่ผมไม่อยากเข้าไปยุ่ง มีเสียง sound นะ sound จะเอาเสียงอะไรแบบไหนก็มีให้เลือกนะผม นะ servo monitor นี่ก็หลักการทำงานมันคืออะไรนี่ throttle aileron เอียง elevator up down นี่เห็นไหมมันเกิด เปิดกี่เปอร์เซ็นต์นี่คันเร่ง throttle สัมพันธ์กับ pitch curve นี่คอปเตอร์เห็นไหมฮะ gyro channel 5นี่ gyro ประมาณนั้น อันนี้คือ servo monitor ก็คือให้เราดูกราฟดูอะไรเฉยๆก็ไม่ได้มีอะไรฮะ นะฟังก์ชันตรงนี้เยอะแยะมากมายนะก็คือจะประมาณว่าตัวนี้เป็นรุ่นจอสัมผัสนะปกติแล้วจะต้องเป็นระบบอนาล็อกกดปุ่มติ๊ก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 อะไรประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวเราเสียบแบตให้ดูว่ามันทำงานยังไง กับคอปเตอร์ที่ราคาแพงๆนี่คือเสียบแบตเลี้ยง อย่างที่บอกเลี้ยง receive เลี้ยง servo เลี้ยง ตัวดึงเลี้ยวต่างๆดูนะครับผม ก็คือ gyro พอเราเสียบแล้วเราต้องวางไว้นิ่งๆเนี่ยนะครับพอเราเร่งเครื่องเนี่ยแอดนะ องศาใบพัดก็จะเปิดตามที่เรากำหนดไว้ว่าให้เปิดเร่งครึ่งหนึ่งเปิดกี่องศาอะไรเงี้ยครับ เห็นไหมครับ หางดูหางซูมไปที่หาง กับทิศทางการเลี้ยวการหันเห็นไหมครับ เนี่ย มันหันได้เห็นไหมมันเหมือนของจริงเลยนะครับราคามันเลยสูงเพราะว่ามันเหมือนจริงแล้ววัสดุเนื้องานเป็นอลูมิเนียมเกรดแข็งอย่างดีนะไม่ใช่อลูมิเนียมอ่อนๆนะเพราะพวกนี้มันแรงบิดมันสูงแรงบิดมันเยอะมาก แล้วมันต้องยกคอปเตอร์ลำหนึ่งเนี่ยให้ลอยขึ้นเนี่ยลำนี้ก็ประมาณ โอ้ไม่ล่อไป 7-8 โลเลยเหรอเนี่ยนะลำเนี่ยน้ำหนักเยอะมากนะครับผมนะเหล็กมีแต่ของอย่างดีทั้งนั้นชิ้นเล็กแต่แข็งแรงชิ้นเล็กแต่แข็งแรงราคามันเลยสูง นะครับข้างในนี้ก็เป็นพวก grip blade เนี่ย grip blade ลูกปืนชุด thrust bearing ลูกปืนต่างๆเนี่ยนะครับผมนะก็จะร้อยเข้าไปอย่างเงี้ยอย่างดีทั้งนั้นเลยฮะเป็นเกรดดีนะไม่ใช่แบบธรรมดานะ นี่คือการเร่งเห็นไหมครับตอนนี้ทำไมว่าถามว่าทำไมเร่งแล้วทำไมมันไม่หมุนเพราะว่าผมไม่ได้เสียบแบตหลัก นี่ แบตตัวนี้ที่จะไปทำให้ใบพัดหมุนก็คือต้องเสียบเข้ากับปลั๊กตรงนี้ เห็นไหมครับปลั๊กตรงนี้ เดี๋ยวได้ดู แต่ผมไม่เสียบหรอก นะ ถ้าเสียบแล้วเราไปเร่งมันก็จะหมุนแต่มันก็มี safe คือตัดคันเร่งเห็นไหม ก็คือแค่นี้เองนะครับผมนะฮะ เนี่ยคือหลักการทำงานของเฮลิคอปเตอร์มันเหมือนของจริงนะครับผมราคามันเลยสูงนะครับคือมันไม่ได้แพงค่าช่างช่างไม่ได้ชาร์จนะฮะ แต่ของเขาราคามันสูงเท่านั้นเองนะฮะขอให้เข้าใจตรงกันนะครับผมค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษา นะครับกับพี่ๆลูกค้ามือใหม่ทุกท่านนะฮะ บางท่านบอกว่าโอ้โหราคาขนาดนี้ผมไปซื้อมอไซค์ขี่ดีกว่า ตอบ พูดไม่ออกเลยผมนะบอกตรงบางทีผมเองก็พูดไม่ออกเลยก็อยากจะบอกว่าก็ลูกค้าเขามีหมดแล้วฮะมอเตอร์ไซค์เขาก็มีหมดแล้วฮะ นะแต่เขาอยากเล่นคอปเตอร์ครับ <laughs> จริงๆเราพูดไม่ได้ฮะพูดไม่ได้ฮะก็ ต่างคนต่างความคิดนะฮะก็คือผู้ที่ซื้อกล้าซื้อแบบนี้เล่นก็คือเขาเล่นมาเยอะมากแล้วครับผมเล่นมาเยอะมากเล่นจน เข้าใจอะไรหลายๆอย่างลึกซึ้งนะฮะ นะมันก็ประมาณนั้นนะครับผม ก็ ให้ชมนะครับผมแค่นี้แหละครับที่จะให้ชมอ๋อเดี๋ยวมาดูข้างใน อันนี้เป็นงานซ่อมนะครับผมดูนี่มอเตอร์ฮะมอเตอร์ เห็นไหมฮะมอเตอร์นี่คือมอเตอร์เขานะครับผมลูกประมาณกำปั้นนะฮะเนี่ย ไม่เล็กนะลูกเบ้อเร่อเลยกำปั้นตัวที่ทำให้ดึงเลี้ยวได้ก็คือตัวเนี้ยครับผมผมให้ดูเลยฮะดูรุ่นดูยี่ห้อเลยนะ ไม่เคยปิดบังครับผมนะฮะ ก็มีคนโทรมาถามเรื่อยเซ็ตยังไงทำยังไงฮะก็บอกได้แต่คร่าวๆนะครับผม พอเอาจริงๆแล้วเราบอกได้ไปหมดเพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับคอปเตอร์เราไม่รู้อาการนะฮะก็จะบอกเขาได้แค่คร่าวๆแค่นั้นเองนี่นะครับ เนี่ยตัวดึงเลี้ยวเฉพาะตัวเนี่ยตัวละ 2,000 แล้วเนี่ย servo เนี่ยที่เห็นเนี่ยเขาเรียก servo ดึงเลี้ยวเนี่ย ยกพีทนะ3ตัวนะฮะอันนี้2แล้วข้างหลังอีกตัวหนึ่งเป็น3นะครับผมนะมัน มีอีกเยอะนะครับผมพอดีมันถูก บังอยู่ฮะ speed ตัว control มอเตอร์นะฮะกล่องควบคุมมันก็จะอยู่เนี่ยเขาเรียก speed ฮะภาษาของเล่นก็จะเรียก speed นะฮะ ถ้ารถยนต์ก็พวกกล่อง ECU กล่องอะไรพวกเนี้ย ประมาณนั้นใช่หรือเปล่าหม้อแปลงไฟอะไรเงี้ย นี่นะครับผมกับคอปเตอร์ที่ราคาสูงก็เป็นเช่นนี้นะครับ โอเคนะฮะตัวนี้เป็นงานไฟเบอร์นะครับผมงานไฟเบอร์คือมันเป็นงานดิบๆนะฮะมันไม่มีสีไม่มีอะไรเลยไฟเบอร์แบบ งานดิบแล้วก็เขาก็มาทำสีแล้วก็มาแต่งอะไรเงี้ยให้มันสวยงามตามสเกลนะครับผมประมาณนั้น โอเคนะครับผมก็ พี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์เพ็งศรี RC ปากช่องบินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับรับประกอบรับซ่อม รับเซตนะครับผม ถ้าลูกค้าอยากได้ใหม่ๆก็สั่งประกอบได้พี่ลูกค้ามีของเก่าอยู่แล้วอยากจะเอามา modify อยากจะเอามาปรับแต่งให้บินได้ตามที่ลูกค้าต้องการก็ยินดีทำให้นะครับผมอยากได้แบบไหนขอให้บอกนะฮะทำให้ได้หมดนะครับผมก็จะ คำนวณให้เพราะว่า จะประกอบหรือจะซ่อมหรือจะอะไรเงี้ยผมก็ต้องดู ต้องคำนวณนะต้องคำนวณถ้าจะประกอบใหม่ก็คือต้องคำนวณว่าจะเล่นฮอรุ่นไหนไซส์ขนาดเท่าไหร่ ก็จะดูว่าจะต้องใช้มอเตอร์แบบไหนนะฮะ มอเตอร์ speed servo อะไรต่างๆเนี่ยครับนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องทาง YouTube นะครับผมกับสมบูรณ์ เพ็งศรีนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม นะฮะนี่ก็เป็นใช้น็อตพี่เพลงถืออันนี้พ่อหน่อย พ่อจะไขล็อก ก็ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเขาก็จะไม่ได้ไขน็อตอย่างนี้นะฮะเขาจะเป็น ยกทั้งหัวเลยแล้วเป็นแม่เหล็กพอแล้วนั้นก็วางตึ๊บตึ๊บเงี้ยสะดวกรวดเร็ว อันนี้ก็แบบ เป็นคอปเตอร์เก่าแล้วอะอายุเยอะแล้วครับก็เลยเรียกคุณปู่นะฮะ AH64 Apache <laughs> เดี๋ยวไขน็อตก่อน ไขน็อตล็อก เอาละ ทีเนี้ย ก็จะลำบากนิดนึงกับคอปเตอร์ลำใหญ่ๆจะใส่รถเก๋งได้ ก็ ต้องถอด blade ข้างนึงแล้วก็หุบ ใบพัดนี่หุบได้ถอดได้นะมันเหมือนของจริงครับผมนะเพียงแค่ใบมันไม่กระพือแค่นั้นเองฮะใบมันเป็น คาร์บอน ใบเป็นคาร์บอนนะครับผมนะ ใบ blade เป็นคาร์บอนนะครับผม การกินลมมี2ทางนะฮะรุ่นนี้ นะครับจริงๆมันเป็น blade ฮอที่เขาเล่นผาดโผนเคยเห็นไหม 3D ตีลังกาฟิปไปฟิปมานะตัวนี้มันจะกินลม2ทางนะ เนี่ย มันไม่เหมือน blade ของจริง blade ของจริงมันจะอ่อนนะฮะ พวกนี้ไม่อ่อนแข็งนะครับผมโอเคก็ สนใจก็ทักสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ รับทุกอย่างนะครับผมกับ ที่มันบังคับ control ได้นะ รถบังคับเรือเครื่องบินโดรนเกษตรผมก็ทำ เฮลิคอปเตอร์ นะครับผมโดรนซิ่งผมก็ทำนะฮะ โอเคนะครับขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ